ครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool นะครับมาพบกันตอนนี้นะครับในเรื่องของไฟ LED ใต้น้ำนะครับแบบแสงขาวนะครับแสงขาวนะครับรุ่นนี้เป็นแปะผนังนะครับหลังเรียบๆแบบนี้นะครับกำลังวัตต์สูงเลยทีเดียวนะครับ 20 วัตต์ 12 โวลต์นะครับการกันน้ำ IP68 อย่างดีนะครับรุ่นนี้ 12 วัตต์ 12 โวลต์ AC นะครับแบรนด์นะครับ Whale pool นะครับแบรนด์ Whale pool ใหม่ล่าสุดจาก WinwinPool นะครับรหัสที่ใช้ในการสื่อสารนะครับลงท้าย 605N นะครับ LED White แสงขาว 20 วัตต์ 12 โวลต์ Whale pool นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับมาตรฐานงานจากสเปนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะครับก่อนอื่นมาดูนะครับกล่องก่อนโอเคข้างกล่อง นะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ Whale pool แบบนี้นะครับ โอเคมีรหัสสินค้านะครับชัดเจนนะครับ ลงท้าย 605N นะโอเคเรามาดูฝั่งนี้นะครับโอเค เป็น LED นะครับเหมาะกับคอนกรีตนะครับแสง white นะครับจำนวนหลอด LED นะครับ246 LED นะครับ20 วัตต์ 12 โวลต์นะครับเรามาดูการต่อใช้งานกันเลยนะครับแบบผนังนะครับรุ่นนี้ โอเค เป็น 12 โวลต์ AC นะครับไฟหม้อแปลงที่มา supply นะครับก็เป็นหม้อแปลงสระว่ายน้ำทั่วไปนะครับกำลังวัตต์สูงกว่า 20 วัตต์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ข้อดีของไฟ AC ก็คือเดินสายได้ไกลนะครับ voltage drop มีน้อยกว่าไฟ DC เรามาดูต่อเสร็จเรียบร้อย ครับนะ แสงสว่างเยอะมากนะครับ 20 วัตต์นะครับ ถ้าเทียบกับฮาโลเจนก็20 วัตต์ก็ประมาณนะถ้าเป็นฮาโลเจนทั่วไปก็ 150 วัตต์ขึ้นนะครับ ก็ข้อดีนะครับพวกนี้นะครับถ้าเทียบแสงเทียบลูเมนออกมาแล้วมันก็จะนะครับใกล้เคียงกับไฟฮาโลเจนแบบเดิมซึ่งกำลังวัตต์สูงๆนะครับก็หมายความว่าโอเคแสงนะครับได้แสงสว่างสูงแต่ประหยัดพลังงานลงมาอายุของหลอดยาวนานมากขึ้นความร้อนน้อยลงนะครับ โอเคประหยัดไฟนะครับถ้าเราเปิดทั้งคืนก็โอเครุ่นนี้ก็เหมาะสมที่จะใช้นะครับพวกนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับแสงสว่างสูงอายุของหลอดยาวนานนะครับทุกวันนี้นะครับแนะนำให้หันมาใช้ LED กันนะครับจะได้ช่วยนะครับ ลดโลกร้อนนะตามเทรนด์สมัยใหม่พวกเราต้องช่วยกัน LED 20 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ Whale pool มีจำหน่ายแล้วที่ WinwinPool นะครับแต่ว่าโอเคถ้าใครมีงบน้อยกว่านี้อยากได้หน้าตาเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมีในตอนถัดไปจะเป็น 12 วัตต์ 12 โวลต์หน้าตาแบบเดียวกันเลย LED น้อยลงแสงสว่างน้อยลงนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้นำเสนอเป็น 20 วัตต์ 12 โวลต์แบบนี้แสงแบบนี้มีจำหน่ายแล้วที่ WinwinPool นะครับมีสินค้าจำนวนมากสนใจนะครับสั่งซื้อสินค้าก็โทรเข้ามา 025081326-7 นะครับสำหรับผมปรีชาในตอนนี้นะครับมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ